ละครชีวิตรักตามรอยละครดังดาวพระศุกร์ตอนที่สิบเอ็ด จากความเดิมตอนที่แล้วดาวพระศุกร์น้อยใจภาคที่โดนดุเรื่องสนิทกับแก่มากจนเกินไป ภาคเลยพาไปเที่ยวปลอบใจ แมวแอบฟังจึงเอาเรื่องนี้ไปโทรบอกมายารัศมี อุ๊ยคุณรัศมีคะ แมวเห็นกับตานะคะว่าแม่ดาวพระศุกร์เนี่ยแกล้งทำเป็นงอนคุณภาคร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียอกเสียใจจนคุณภาคต้องพาไปเที่ยวปลอบใจนะคะคุณมายารัศมี ตาย ไปกันสองคนเนี่ยเหรอแมว ใช่ค่ะคุณมายารัศมีไปกันสองคนอู้หูกลับมาได้ของมาเยอะแยะเลยค่ะแม่ดาวพระศุกร์หน้าบานเป็นจานดาวเทียมเลยล่ะค่ะคุณรัศมีค่ะ เฮ้ยไม่ได้แล้วฉันจะต้องรีบจัดการก่อนที่พี่ภาคจะคิดอะไรอะไรกับแม่เด็กนี่ จัดเลยค่ะคุณรัศมีค่ะก่อนที่แม่นั่นจะมาแย่งคุณภาคไปจริงๆโอ๊ยให้เรียกแม่ดาวพระศุกร์ว่าคุณแมวรับไม่ได้ค่ะแมวรับไม่ได้ ไม่มีวันฉันไม่มีทางยอมหรอก รัศมีโกรธจัด หาทางจะไปจัดการกับดาวพระศุกร์ ทางด้านศศิประภาก็กำลังโดนธีรยุทธสามีด่าว่าเรื่องที่ให้ภาคพาดาวพระศุกร์มาอยู่ที่บ้านด้วย เธอเห็นไหมว่าเธอทำอะไรลงไป ตอนนี้มีผู้หญิงมาอยู่บ้านในภาคเมื่อวานก็พากันไปเที่ยวปลอบใจไปปลอบใจกันมาเดี๋ยวก็ได้รักกันจริงๆเข้าหรอก ภาคคงไม่ได้คิดอะไรมั้งคะคุณ ดาวพระศุกร์เป็นแค่เด็กในปกครองเขาคงพาไปซื้อข้าวของธรรมดาค่ะ ฉันเป็นผู้ชายทำไมจะดูไม่ออกผู้ชายพาผู้หญิงไปเที่ยวถ้าไม่ได้คิดอะไรมันไม่พาไปหรอกนะ ฉันจะคุยกับภาคเองค่ะ แล้วก็จะไปคุยกับดาวพระศุกร์ด้วย อยากจะรู้จริงๆว่าเธอเป็นอะไรกับเด็กนั่นถึงได้รักมันจังเป็นแม่มันหรือไงฮะ คุณ ศศิประภาตกใจเพราะสามีไม่เคยตวาดเธอแบบนี้มาก่อนเลย จัดการซะด้วยนะ อย่าให้น้องสาวฉันร้องไห้อีก เธอก็รู้ว่าฉันรักมายารัศมีแค่ไหนถ้าไม่จัดการแล้วก็เรามีเรื่องกันแน่ ศศิประภาเสียใจเรื่องนี้มากแต่ก็ยังไม่กล้าไปเจอดาวพระศุกร์อยู่ดีเพราะละอายใจ แต่แล้ววันหนึ่งภาคก็เป็นฝ่ายพาดาวพระศุกร์มาเยี่ยม ดาวพระศุกร์ดีใจมากที่ได้เจอกับศศิประภาอีกครั้ง โถ หนูฉันดีใจจังที่ภาคเอาตัวหนูมาอยู่ที่นี่ด้วย ในที่สุดเราก็ได้เจอกันอีกนะจ๊ะ หนูก็ดีใจค่ะที่ได้เจอคุณอีกแต่ตอนนี้หนูก็ยังตามหาแม่วิภาวงสะอาดไม่เจอเลยค่ะ สักวันสักวันจ้ะดาวพระศุกร์เขาจะต้องกลับมา ถ้าหนูเจอหนูจะบอกอะไรกับเขาละจ๊ะ หนูก็จะถามว่าทำไมเขาถึงได้เป็นคนใจร้ายใจดำทิ้งลูกแท้ๆได้ลงคอจิตใจเขาทำด้วยอะไรขนาดหมามันก็ยังรักลูกแต่เขากลับทิ้งลูกเอาไว้ที่โรงพยาบาล ดาวพระศุกร์ ศศิประภาร้องไห้ด้วยความสะเทือนใจและรู้สึกผิด ดาวพระศุกร์ที่ไม่รู้ว่าศศิประภาเป็นใครก็ตกใจ คุณศศิ ร้องไห้ทำไมคะ เปล่าจ้ะเปล่าเปล่า ฝุ่นมันเข้าตาฉันขอโทษนะจ๊ะดาวพระศุกร์ ถ้าอย่างนั้นคุณศศิไปล้างหน้าล้างตาดีกว่านะคะ น้ำตาไหลใหญ่เลย จ้ะขอบใจนะดาวพระศุกร์ นมแม้นแอบมองอยู่หน้าประตูพอรู้ว่าเด็กคนนี้ก็คือดาวพระศุกร์ก็ตกใจมาก เธอจะปล่อยให้ดาวพระศุกร์ได้เจอกับศศิประภาอีกไม่ได้เป็นอันขาดเพราะศศิประภาเป็นคนใจอ่อน ดังนั้นนมแม้นจึงเอาเรื่องนี้ไปพูดกับศศิประภา คุณหนูทำไมไม่บอกนมเรื่องของดาวพระศุกร์ ทำไมคุณหนูพามันมาอยู่ใกล้ตัวแบบนี้คะ นมอย่ามาเรียกลูกฉันว่ามันนะฉันไม่ชอบ แต่เด็กนั่นมันมีพ่อเป็นคนรับใช้นะคะคุณหนู เรียกมันก็ถูกแล้ว แต่เด็กนั่นก็คือลูกฉันนะจ๊ะนมแค่นี้ลูกก็ด่าฉันเปรียบเทียบกับหมาแล้วว่าขนาดหมามันยังรักลูกแต่ฉันเป็นคนแท้ๆฉันกลับทิ้งลูกตัวเองได้ลงคอฉันเลวมากเลวมากใช่ไหมนม ตายไม่ดาวพระศุกร์ปากจัดจริงๆเชียวด่าว่าบุพการีตัวเองสักวันเถอะจะตกนรก ฉันต่างหากละนมที่จะต้องตกนรก ฉันเป็นแม่ใจร้ายที่ทิ้งลูกได้ลงคอ แม่ใจร้ายที่แม้แต่น้ำนมสักหยดก็ไม่เคยได้ให้ลูกกิน คุณหนูเลิกพูดเรื่องนี้สักทีเถอะค่ะ คุณหนูทำลงไปเพราะความจำเป็น ถ้าไม่ทำป่านนี้คุณหนูจะเป็นยังไง จะได้แต่งงานกับคุณธีรยุทธ์คนร่ำรวยแบบนี้ไหมฮะ พอทีเถอะนมถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะไม่เชื่อนมหรอกฉันจะเลี้ยงดาวพระศุกร์เลี้ยงลูกเอง ดาวพระศุกร์ที่บังเอิญผ่านมาได้ยินทุกประโยคน้ำตาไหลพรากด้วยความเสียใจ ที่แท้แล้ววิภาวงสะอาดก็คือศศิประภาผู้หญิงร่ำรวยคนนี้ที่เป็นแม่เธอเอง ดาวพระศุกร์ได้รู้ความจริงหมดแล้วว่าที่แท้ศศิประภาก็คือแม่ของตัวเอง ดังนั้นเมื่อภาคพาไปลา ดาวพระศุกร์จึงหน้าตาบูดบึ้งจนภาคต้องดุ ทำไมทำหน้าบึ้งใส่คุณศศิแบบนั้น คุณเขาชวนมากินข้าวไม่ได้ยินเหรอทำไมไม่ตอบ ได้ยินค่ะแต่ไม่อยากมา ทำไมล่ะจ๊ะดาวพระศุกร์หรือว่าหนูอยากไปกินข้างนอกฉันพาไปได้นะจ๊ะฉันว่างทุกวันเลย ไม่ค่ะไม่กินฉันไม่อยากไปกับคุณ ดาวพระศุกร์ ภาคโกรธจัดแต่ดาวพระศุกร์เดินหนีขึ้นรถไปแล้วไม่สนใจจะไหว้ลาศศิประภา ขอโทษด้วยนะครับพี่ศศิ ไม่รู้ว่าดาวพระศุกร์ไปกินลังแตที่ไหนมาท่าทางอารมณ์ไม่ดีเลย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเขาคงไปโกรธใครที่ไหนเข้าพี่ไม่ถือหรอกเด็กก็เป็นแบบนี้แหละ พี่ศศินี่ดูรักดาวพระศุกร์จังเลยนะครับ แต่เด็กคนนี้ก็ยังไม่รู้จักบุญคุณใคร แบบนี้กลับไปบ้านคงต้องจัดการสักหน่อยละ อย่านะภาคอย่าดุแกนะพี่ขอร้องนะจ๊ะ พูดกันดีๆก็ได้ ภาคมองศศิประภาอย่างสงสัยเพราะดูไปแล้วศศิประภาดูรักดาวพระศุกร์มากกว่าปกติ ดาวพระศุกร์เองก็ดีใจที่ได้มาเจอกับศศิประภารบเร้าให้เขาพามา พอมาเจอศศิประภาแล้วกลับมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไป มันเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้กันแน่นะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดาวพระศุกร์ตอนที่สิบเอ็ดค่ะเข้มข้นขึ้นแล้วใช่ไหมคะเรื่องนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะและฝากเข้าไปดูเรื่องสะใภ้บ้านนอกที่กำลังออนแอร์ที่ช่อง บี บี แซด Gaming ด้วยค่ะ